กรรมฐานอย่างเช่นอานาปานสติ นะกรรมฐานนี่ก็ได้ฌานหนึ่งถึงฌานที่สี่นะถ้าเกิดเราทำตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคที่วัดพระอ้อเนี่ยพอทำอานาปานสติเสร็จปุ๊บเนี่ยพระอาจารย์ใหญ่ก็จะให้ใช้กำลังของสมาธิเนี่ยในการที่จะไปเห็น นะอาการ32ของร่างกายเราเนี่ย ว่าดูซิว่าเราเนี่ยมีกำลังสมาธิมากพอไหมเนี่ยเป็นการพิสูจน์ว่าสมาธิมันดีจริงถ้าเกิดเราเนี่ยมีกำลังสมาธิดีจริงเนี่ยเราจะสามารถเห็นนะ ขนผมเล็บฟันหนังเนี่ยที่เราเคยลืมตาดูในกระจกได้เนี่ยเหมือนปรากฏชัดเหมือนกับที่เราลืมตาเห็นในกระจกเวลาที่เราหลับตา บางทีชัดกว่าอีกแล้วเรามีสมาธิเนี่ยเราเห็นในใจของเราเนี่ยชัด ชัด ชัดแล้วก็สามารถย่อขยายซูมแล้วก็ไปเจาะในรายละเอียดได้เท่าที่เราเนี่ยเคยมีสัญญาหรือประสบการณ์กับสิ่งเหล่านั้น และแค่นั้นยังไม่พอนะเรายังสามารถไปเห็นที่มันอยู่ใต้เนื้อใต้หนังนะในเนื้อในเอ็นในกระดูกในเยื่อในกระดูกได้อีกไปเห็นตับไตไส้พุงอะไรต่างๆเนี่ยจนสามารถเนี่ยเราเห็นได้เหมือนกับหมอที่เปิด นะอวัยวะออกมาดูนะ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็จะพูดต่อไปเลยว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไปเห็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าสมาธิไม่ดีเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเหมือนเสมือนจริง งั้นในการที่เราเนี่ยไปไม่เห็นเหมือนเสมือนจริงเหมือนกับที่เราเห็นว่ามันไม่งามว่ามันเห็นว่ามันเป็นสิ่งสกปรกมันมีแต่น้ำเลือดน้ำหนองเวลาที่เราเอาตับไตไส้พุงออกมาดูเนี่ยถามว่ามันถ้าเราเห็นจริงๆเนี่ยเราคงจะไม่อยากจับแม้แต่ของของเราเอง ใช่ไหม หรือของของคนที่เรารักเนี่ยถ้าเกิดเราไปเห็นว่ามันเขาเนี่ยหัวใจเขาตับไตไส้พุงหรือแม้แต่อาหารใหม่อาหารเก่าเนี่ยอาหารใหม่ก็คือไอ้ที่ทานเข้าไปแล้วก็เคี้ยวไป ปนเปกับน้ำลาย ไปปนเปกับอะไร กับน้ำย่อยอะไรต่างๆในกระเพาะเนี่ยถ้าเราไปเห็นของแฟนเราของลูกเราเนี่ยที่อยู่ในท้องเนี่ยเราก็คงไม่อยากจะจับออกมาหรืออยากจะเอามาเข้าปากตัวเราเองถ้าเราเห็นเหมือนจริงอย่างนั้นใช่ไหมหรืออุจจาระอะไรต่างๆมันก็อยู่ในตัวเราเนี่ยเป็นของเหม็นน่าเกลียด ไม่น่าดูอะไรอยู่ในตัวเรา แต่กำลังสมาธิเนี่ยมันทำให้เห็นอย่างนั้น แต่เห็นแค่นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปดีใจว่าโหเรามีความสามารถพิเศษสามารถเห็นอะไรต่างๆได้แล้วก็ไปดูว่าโหมันมีระบบการทำงานอย่างนั้นอย่างนี้แบบ ไปสนใจในเรื่องของ กลไกในร่างกายเพื่อที่จะเอามาเยียวยาบำบัดตัวเองเราก็จะไปคิดแบบพวกหมอ นะก็คือไปคิดว่าเนี่ย เราจะรักษาโรคได้ไงเราไปรู้กลไกกระบวนการต่างๆหมอเขาก็ผ่าเห็นอวัยวะต่างๆเนี่ยแต่ก็ไม่เห็นหมอเนี่ยทำให้ราคะหรือความกำหนัดเนี่ยมันคลายไปเลยใช่ไหม แต่อันเนี้ยเพราะว่าเราเห็นแล้วก็มีการโยนิโสมนสิการตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนว่าเมื่อเห็นแล้วเนี่ยและเห็นชัดแล้วเนี่ยแล้วเราก็มา โยนิโสมนสิการมามนสิการว่าโอ้มันเป็นปฏิกูลปฏิกูลมันไม่งามมันไม่งามไม่งามอะไรอย่างนี้ ไอ้ความที่มันเห็นชัดและการที่เราเนี่ยมนสิการได้ถูกเนี่ยใจมันจะสงบเลยใจมันจะรู้สึกเลยว่าอ๋อเนี่ยมันไม่งามนะตัวเราก็ไม่งาม ทั้ง32อาการเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่งดงามเลย แล้วเราก็มานึกถึงคนภายนอกทั้งหลายเนี่ย มันก็ประกอบด้วยอาการ32นี้เหมือนกันมันก็ไม่งามไม่ว่าจะไปคิดถึงคนที่เราเคยรักญาติพี่น้องเรามันก็ไม่มีอะไรที่เราจะผูกยึดอะไรไว้มากใช่ไหมหรือเราจะไปคิดถึงสัตว์ทั้งหลายเนี่ย นะมันก็มีแต่อาการ32อย่างนี้เหมือนกันอะไรต่างมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ได้ใช้กำลังของสมาธิไปพิสูจน์อันที่หนึ่งแล้วก็ได้ไปปฏิบัติอาการ32เนี่ยให้ใจสงบและสยบราคะได้เป็นประการที่สองที่ได้ประโยชน์ขึ้นมานะอันนี้ก็คือ เราก็จะได้พิสูจน์แล้วว่าอ๋อกำลังสมาธิมันดีนะถ้าเกิดเราทำอานาปานสติได้สำเร็จมันก็มีประโยชน์อย่างน้อยๆเนี่ยเราได้พิสูจน์แล้วว่าเราก็จะทำปฏิบัติอาการ32ได้ไม่ยาก อย่างตอนเนี้ยเราหลับตาไปเนี่ยให้นึกถึงอวัยวะของเราเนี่ยบางทีเราก็เห็นมืดๆดำๆเพราะเราไม่มีแสงแห่งปัญญาที่เกิดจากความผ่องใสที่เราสยบไอ้กิเลสได้ชั่วคราวเนี่ยสยบนิวรณ์ได้เนี่ยแล้วมันทำให้จิตมันผ่องใสแล้วมันมีแสงแห่งปัญญาเนี่ยไปส่องดู อวัยวะต่างๆได้อันนี้เป็นตัวอย่างอันที่หนึ่งของประโยชน์ของกำลังสมาธิแล้วถ้าเกิดใครมาทำอาการ32ได้เนี่ยโหมันยังต่อยอดได้